สวัสดีครับ ผมชื่อปฐมพงษ์อยู่เป็นสุขนะครับ ก็เป็นศิษย์เก่าของ วิทยาการคอมพิวเตอร์คณะวิทยาศาสตร์ที่จุฬานะครับ ก็จบมาแล้วประมาณ หก ปีนะครับ ตอนเข้าปีหนึ่งนี้รหัส สี่หก นะฮะ ก็น้องๆให้มาเล่าให้ฟังครับว่าเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์จบไปแล้วทำงานอะไรได้บ้างนะครับ ก็ อย่างที่อย่างชื่ออย่างที่ชื่อหลักสูตรมันบอกครับว่าเราเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ เราเรียนพื้นฐานการทำงานของคอมพิวเตอร์ในทุกแขนงตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์รวมถึงการพัฒนาซอฟต์แวร์ในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่รูปแบบซอฟต์แวร์ในทาง network หรือการออกแบบ network การออกแบบระบบเครือข่าย การทำงานทางกราฟิก หรือ อะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เราเรียนหมดถูกไหมฮะก็เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจบ หลังจากเราจบจากที่นี่ไปแล้วเนี่ยตลาดแรงงานที่ต้องการเราก็คือจะเป็นตลาดของงานกลุ่มสายเทคโนโลยี ก็คืองานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นี่แหละจะเป็น สิ่งที่เราสามารถแบบเข้าไปทำงานในส่วนนี้ได้นะครับ ก็งานทางสายเทคนิคเนี่ยมันก็มีหลายอย่างครับ ซึ่งเขาก็จะแบ่งแขนงคล้ายๆกับที่เราเรียนนี่แหละ มันมีตั้งแต่สาย network Database โปรแกรมเมอร์นะครับ โปรแกรมเมอร์ก็แบ่งแตกย่อยอีกตามแต่ละเทคโนโลยีที่มันที่ที่ที่ทุกวันนี้มันมีนะครับ นอกจากสายที่มันเป็นสายเทคนิค pure ๆเหล่านี้แล้วเนี่ยก็อาจจะมีสายประเภทที่ คือเราเราอาจจะทำงานในภาคธุรกิจเอกชนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นธุรกิจที่เป็นประเภท ไอ ที ตรงๆที่เรา ส่วนมากก็จะเป็นธุรกิจประเภท ไปขายบริการนะครับ ไปรับบริการเป็นผู้เชี่ยวชาญ รับบริการติดตั้งระบบ ไอ ที พัฒนาโปรแกรมหรืออะไรหรืออะไรประเภทพวกนี้นะครับ ซึ่งก็อันนั้นจะเป็นรูปแบบธุรกิจหนึ่งที่ส่วนมากเด็กที่จบทางวิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะไปสมัครงานไปทำงานกันที่นั่นนะครับ นอกจากองค์กรประเภทนี้ก็อาจจะมีองค์กรธุรกิจอื่นๆ ที่ไม่ใช่ธุรกิจทางไอทีตรงๆ เช่นธนาคาร หมู่บ้านก่อสร้างพลังงานอะไรแบบนี้ฮะ ซึ่ง แต่ละธุรกิจแต่ละภาคธุรกิจแต่ละแบบเนี่ยเขาก็จะมีความต้องการเกี่ยวกับทางเทคโนโลยีสารสนเทศต้องการคนที่มีความสามารถต่างๆกัน ซึ่งการที่เราจบจากวิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ยเราสามารถสมัครงานพวกนี้ได้หมดเลย เพราะว่าเรามีพื้นที่เป็นวิทยาการคอมพิวเตอร์เราเรียนทุกอย่างกับคอมพิวเตอร์มานะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างได้เปรียบสายอื่นเลยแหละ เพราะว่าเราเราเรียนมาแบบกลางๆทำให้เราสามารถ เหมือนกับไปประยุกต์ได้กับทุกภาคธุรกิจนะครับ หรือใครจะสนใจทำงานเกี่ยวกับพวกองค์กรที่เป็นของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยมีเพื่อนทำงานอยู่นะครับ แล้วก็มีรุ่นน้องทำงานอยู่ด้วยนะฮะ หรือองค์กรของรัฐอื่นๆ หน่วยงานราชการก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะเห็นมีเปิดรับสมัครงานกันอยู่ทั่วไปนะครับ เพราะงั้นก็จะเห็นว่างานก็จะค่อนข้างหลากหลายนะครับ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็เรียกว่าทำงานได้หมดเลยนะฮะ แล้วแต่ความสนใจ ก็ส่วนตัวผมเองตอนนี้ก็อยู่บริษัทเชฟรอนสำรวจและผลิตแห่งประเทศไทยจำกัดนะครับ ก็เป็นเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางพลังงานนะครับขุดเจาะที่อ่าวไทย ผมก็อยู่ฝ่าย ไอ ที นะครับ ก็คอยดูแลพวกระบบ ไอ ที เหมือนกัน เพียงแต่ว่า ตัวขอบเขตความรับผิดชอบเนี่ยก็จะอยู่เฉพาะ ฝ่ายที่เขาเรียกว่า information management นะครับคอยออกแบบระบบ เพื่อจัดการข้อมูลข่าวสารต่างๆที่มันไม่เป็นระเบียบในองค์กรเนี่ยทำยังไงให้มันสามารถเข้าถึงได้แล้วก็ สามารถจัดเก็บได้แล้วก็เรียกคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับให้มันตรงตามระเบียบวินัยขององค์กรด้วยนะครับมีข้อจำกัดหลายอย่างนะฮะก็สามารถซึ่งเนื้องานส่วนนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาความรู้ที่เรียนจบไปนี่แหละแล้วก็ผนวกกับประสบการณ์ทำงานที่เคยทำงานผ่านมาจากองค์กรอื่นเนี่ยมารวมกันแล้วก็สามารถสร้างและออกแบบระบบรวมถึง สอนตัวผู้ใช้ระบบด้วยนะครับให้สามารถแบบ ทำงานแล้วก็จัดการกับข้อมูลตามขอบเขตรับผิดชอบเนี่ยให้มันตรงตามความต้องการของธุรกิจได้นะครับ ทีนี้ตัวงานเนี่ยนอกจากงานสายธุรกิจแล้วเออสายทางเทคโนโลยีนะครับ เราก็อาจจะคือบางคนอาจจะเรียนแล้วพบว่าเฮ้ยเราไม่ถนัดเขียนโปรแกรมหรือว่าไม่ชอบมานั่งท่องตำราทาง network เยอะๆ แล้วเราจบไปจะหางานได้ไหมนะฮะก็จริงๆคนกลุ่มนี้เนี่ยจริงๆ ก็ยังมีทางออกยังไม่ใช่ทางออกต้องเรียกว่ายังมีตัวเลือกในการทำงานอีกนะครับเพราะว่าคือจบทางวิทยาการคอมพิวเตอร์เราก็ยังอาจจะไปต่อเรียนต่อทางสายอื่นๆควบคู่กันได้เช่นจบวิทยาการคอมพิวเตอร์ปริญญาตรีหรือว่าจะไปต่อ ยอดนิยมก็บริหารธุรกิจที่ปริญญาโทก็ได้หรือว่าจะไปต่อ อ่าอย่างที่บริษัทเองเนี่ยก็บางคนก็ไปต่อที่ทางวิศวะวิศวะปิโตรเคมีหรือว่าทาง ธรณีวิทยาหรือทางอื่นๆเลยก็ได้นะครับซึ่ง คือพูดง่ายๆคือการเรียนวิชาการคอมพิวเตอร์มันเป็นพื้นฐานสำคัญที่ เราไปต่อยอดกับแขนงอื่นแล้วมันจะตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานในปัจจุบันได้นะครับซึ่งอันนี้ลองมาเรียนจริงๆแล้วก็พอเริ่มสัมผัสโลกของอาชีพจริงๆเนี่ยก็จะเห็นตัวเลือกต่างๆมากขึ้นที่มันเป็นชัดเจนและเป็นรูปธรรมนะฮะแล้วก็สายงานทางคอมพิวเตอร์เองเนี่ยมันก็ ค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าสายงานเรามันจะยาวเพราะว่าเราเริ่มต้นจากการเป็นคล้ายๆกับเป็นช่างเทคนิคว่างั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับพอเราทำไปนานๆเนี่ยเราก็จะประสบการณ์แก่กล้าเรียกว่าเก่งเก่งสุดอาจจะเก่งสุดในองค์กรหรือเก่งสุดในบริษัทเราก็คือสายงานเราก็จะเป็นแบ่งอาจจะแบ่งได้เป็นพอถึงจุดหนึ่งที่เราประสบการณ์ทำงานเยอะเราก็อาจจะกระโดดเป็นผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาอาจจะไม่ต้องอยู่บริษัทและอาจจะออกมา เหมือนกับเป็นที่ปรึกษาอิสระอะไรแบบนี้ก็ได้หรือจะไปเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ได้หรือจะผันตัวบอกว่าทำงานทางเทคนิคเบื่อแล้วไปทำงานทางบริหารก็ได้เหมือนกันครับ ไอ ที Manager นี่ทุกบริษัททุกองค์กรต้องการอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเรียนกับวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่จุฬาเนี่ยก็ เราได้ความรู้ที่เป็นพื้นฐานสำคัญครับในการทำงานเกี่ยวกับสายคอมพิวเตอร์ก็แทบจะแทบจะทุกสายงานเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็โทรพี่เองก็ขอแนะนำนะครับถ้าเรามีความสนใจทางคอมพิวเตอร์อยู่แล้วอยากเรียนรู้ว่ามันทำงานยังไงมันสร้างยังไงเขากว่าจะได้ ซอฟต์แวร์ขึ้นมาตัวหนึ่งกว่าเขาจะทำ Facebook หรือ Google ได้เนี่ยเขามีอะไรอยู่เบื้องหลังบ้างก็ขอให้เชิญชวนน้องๆที่สนใจทางด้านนี้มาเรียนกันนะครับเราจะพบว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถ สร้างแล้วก็เป็นอะไรได้มากกว่าที่เราเคยรู้จักหรือเคยใช้กันทุกวันนี้ครับ